การขอสัญชาตินะคะ ก็แน่นอนว่าจะต้องมีการสอบภาษาแล้วก็ต้องเรียน S O นะคะ ซึ่งสิ่งที่รัฐบาลคาดหวังก็คือว่า สอง วิชานี้ obligatorisk ก็คือเป็นภาคบังคับเลยแหละนะ สำหรับใครที่จะต้องออขอสัญชาติ อันนี้ก็คือมาใช้ สองพันยี่สิบหกเนาะ ตัวของ detail ก็อาจจะต้องไปถามพี่มะกรูดนะคะว่า A ทู บี เอ็ด S F D หรืออะไรยังไงแบบไหนนะคะ ส่วนวิชา S O ก็ต้องไปสอบถามคุณครูเล็กละกันนะคะ ตรงนั้นนะ ทีนี้ประเด็นก็คือว่าสิ่งที่มันจะมีปัญหาคืออย่างนี้ แน่นอนว่าถ้าคุณเป็นคนหนุ่มคนสาว คนเด็ก หรือว่าเรียนมาเยอะ หรือว่าเรียนมาหลายปีจากประเทศตัวเอง แต่ด้วยความที่ว่าโอกาสต้นทุนในชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนมาสวีเดนตอนอายุเยอะแล้ว คุณป้า คุณยาย หรือว่าคุณน้า หรือว่าบางคนที่อาจจะไม่ได้เรียนมาเยอะ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือว่าที่เขา kritisera กันก็คือว่าคนที่มี låg utbildningsbakgrund background ในการเรียนที่ไม่ได้สูงมากเนี่ย หรือคนแก่ หรือว่าคนอาจที่จะเป็นผู้ลี้ภัยที่มี trauma ที่เจอสงครามเห็นการฆ่ากันตายต่อหน้าต่อตาเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้มีความสามารถในการที่ต้องมานั่งสอบมานั่งเรียนอะไรประมาณนั้นได้นะ นี่ก็คือการที่ออกมามีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะคะ แล้วนอกจากนั้นก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับ ความไม่เท่าเทียมกันในลักษณะนั้นเนาะ เพราะคนคนเราแต่ละคนก็มีมีต้นทุนไม่เหมือนกันนะว่าอย่างนั้นแหละ อันนี้คืออันที่หนึ่งนะคะ ส่วนอันที่สองก็คือว่าในกรณีที่คุณจะขอสัญชาติได้ตอนแรกก็ สาม ปีแต่งงานห้าปีนู่นนั่นนี่อย่างที่เราเห็นในปัจจุบันนะนะคะ ก็จะเพิ่มเป็น แปด ปีใช่ไหมแปด ปีสำหรับคนปกติที่จะขอสัญชาติได้นะ ดังนั้นเนี่ยปัจจุบัน ห้า ปี อันนี้แอมยังไม่พูดถึงเรื่องว่าแต่งกับคนสวีเดน แต่งกับคนนอร์ดิกอะไรนะ อันนี้พูดทั่วไปนะ ปัจจุบันมัน ห้า ปีถูกไหม เดี๋ยวนี้มันก็เป็น แปด ปี ทีนี้เขาก็อย่างที่บอกว่ามันก็มีข้อยกเว้น เช่น ถ้าคุณมาจากกลุ่มนอร์ดิก หรือว่าเป็นคนที่แต่งงานกับคนสัญชาติสวีเดน ก็จะอาจจะสั้นลงนิดนึงอะไรก็ว่าไปนะคะ ตัวของเออเวลาก็ยืดขึ้น พูดง่ายๆ สิ่งที่จะเกิดขึ้น สองพันยี่สิบหก นะ ต่อมาก็คือว่าต้องใช้ชีวิตให้ skötsam ก็คือดูแลตัวเองก็คือไม่ทำไม่ทำผิดกฎหมายนะคะ แล้วก็ไม่ติดหนี้ไม่เป็นสินนะคะ kronofogden ไม่มีนะ แล้วก็ไม่ได้ไปขอเงิน เหลือที่เราเรียกว่าของเงินโซเชียลของเงินโซเชียลอะไรพวกนั้นนะ ก็จะต้องไม่มีอะไรตรงนี้นะคะ ถ้าคุณจะได้สัญชาติอะไรอย่างนั้นนะคะ ประมาณนั้นนี่คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น สองพันยี่สิบหกอะนะ ต้องพิสูจน์ให้ได้ค่ะว่าคุณใช้ชีวิตอย่างสุจริต ไม่มีประวัติอาชญากรรม ไม่มีหนี้สิน อีตรงเนี้ยที่น่าสนใจคืออะไรรู้ป่ะ แอมแปลข่าวทุกวันเนี่ย ข้อเสนอออกมาแทบจะเดือนเว้นเดือน ดังนั้นเนี่ย ไอข้อมูลที่แอมเอามาวันนี้มันคือข้อมูลของของอันนี้ ถูกปะ ดังนั้นเนี่ย ไลฟ์นี้ออกไปไม่แน่อีกสองอาทิตย์เดี๋ยวรัฐบาลต้องออกอะไรมาใหม่